จ้า สวัสดีจ้า ยายทิพย์พาป่วงได้เบี้ยต้นดอกทานตะวันมา ได้มาวังหนึ่งหันนี่ละก็เลยสิเอาชำไว้ในถุงเพาะชำที่เจ้าของเคยมีนี่ล่ะจ้ะเพราะว่าหยัง มันใส่ถุงมาแบบนี้คันบ่รีบจัดการก็ย้านมันตาย อันนี้ใส่ถุงดีกว่าไหมใส่ถุงเวลานั้นจะได้ฉีกเลยเด้อจ้าบ่เคยจักเทื่อเด้อค่ะบ่เคยมีต้นทานตะวันปลูกจักเทื่อบ่ฮู้ว่ามันสิสำเร็จบ่สิเป็นดอกให้เพื่อนๆได้เบิ่งบ่จ้าช่างภาพก็ไกลๆเดี๋ยวมันใหญ่เดี๋ยวมันสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวจะขยายออกอีก นี่มีหวานนกขุมเอาไว้ก่อนเชือบนี่จะต้นนี่จะต้น นี่จะต้นพอดีถุงพอซ้ำม้วนนี่ต้นไม้เพิ่นตายนะคะมันแข็งตายก็เลยเก็บใส่ถุงเก็บถุงไว้ยุ่งมากยุ่งมากทานตะวัน ดอกใหญ่ๆนะคะดอกทานตะวันเสี้ยนแต่เด้อปลูกต้นไม้มักขนาดมักขนาดนี่อะไรกะเพรายังอีกยังอีกสองต้นจ้าปลูกต้นไม้ก็คล่องแคล่วว่องไวบ่ได้คล่องแคล่วว่องไวแต่เฮ็ดบักม่วงกับนับเงินเลยจ้ะปลูกต้นไม้ก็คล่องแคล่วว่องไวเสียนแล้ว เบิดละจ้า เบิดละจ้า เบิดแล้ว อันนี้เป็นว่านนกขุ่ม โอ้ สิใส่ใส่แล้วบัดนี้ ใส่ใส่น้อ ว่านนกขุ่ม คันใส่นี่แม่ต้องไปเจาะก้นมันนี่ ต้องเจาะก้นกระป๋อง ใส่ไว้ก่อนบ่ ใส่ไว้ก่อน ว่านนกขุ่ม คันดับแล้วดับเลย เอ้า อีหยังนี่ โอ้ย นี่หญ้าบ่ อันนี้หญ้า จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ล่ะค่ะ มืดพอดีจ้ะ มืดพอดี บ่ได้ไลฟ์สดดอกจ้ะ มืดพอดี เดี๋ยวสิเก็บทิ้งขยะจ้า